กินยาคุมกำเนิดแผงแรกไปแล้ว เจ็ด วัน สามารถปล่อยในได้เลยไหมคะ ตอบว่าปกติฤทธิ์ของยาคุมกำเนิดจะสามารถป้องกันการตกไข่ได้เต็มที่ ต้องใช้เวลา เจ็ด วันนับตั้งแต่เริ่มกินยาครับ ซึ่งปกติรอบของการตกไข่จะอยู่ประมาณวันที่ สิบสามถึงสิบห้า ของการมีรอบประจำเดือนวันแรกครับ ในเคสนี้ถ้าคนไข้กินยาคุมเม็ดแรก ในวันที่ประจำเดือนมาวันแรก หรือไม่เกินวันที่ ห้า ของรอบเดือน ประสิทธิภาพของยาจะสามารถยับยั้งการตกไข่ได้แล้ว จะปล่อยในได้ตั้งแต่เม็ดที่แปดขึ้นไปครับ แต่ก็ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจะไม่ตั้งครรภ์ เพราะไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน medicine ครับ เพียงแค่โอกาสในการตั้งครรภ์จะต่ำมากครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือ ถ้าคนไข้กินยาคุมเม็ดแรก หลังวันที่ ห้า ของรอบเดือนไปแล้ว ผมแนะนำว่าในการใช้ยาคุมกำเนิดแผงแรก ควรให้แฟนใส่ถุงยางอนามัยไปก่อน แล้วแผงที่สองถึงจะปล่อยในได้อย่างปลอดภัยครับ